Espresso A4 หรือว่า DF64V นั่นเอง ตัวนี้สามารถปรับรอบหมุนได้ครับตัวเล็ก รอบหมุนเร็ว body กาแฟก็จะมากขึ้น body ก็เหมือนเรากินน้ำกินนมนะครับตัวเล็ก คราวนี้เราจะมาปรับรอบหมุนที่มันใกล้เคียงกับ A3 อ้าวนี่ฝั่งนี้ A3 ความเร็วรอบหมุนเท่าไหร่ครับผม
A3 ประมาณ2,500นะ
และ 2,500 เลยเหรอ
ประมาณปะ
ไม่รู้แต่มันเร็วเหมือนกันนะ
ประมาณ2,400รอบอะครับประมาณเนี้ย
ส่วนตัวผมอะน่าจะมากกว่า 1,800 อะมันเร็วมาก
มันประมาณ2,400รอบถ้าตามวัตต์มอเตอร์
ปกติแล้ว A4 ของเราเล่นกันอยู่ที่ประมาณกี่วิ
1,800จ้ะ
8 วิด้วยใช่ไหม
ใช่8 วิ
ประมาณ 8 วิ
ความไว8 วิ
ไอตัว A3 ประมาณ 7 วิโอเค
นี่พอดี
โอ้ยช่วงที่มันเสถียรแล้วอะแสดงว่ารอบหมุนมันเยอะกว่า เพราะฉะนั้นจะเอาให้ทัดเทียมกันก็ต้องปรับรอบหมุนให้เร็วที่สุดนั่นแหละ ก็คือ 1,800 นะครับ เดี๋ยวมาชิมรสชาติกันดูจำไว้ว่ายิ่งความเร็วมาก flavor ก็ยิ่งน้อย ข้อดีของตัว A4 ก็คือมันปรับจูนรสชาติได้เลย จะเบาบางเอาไป drip มันก็ได้นี่คือข้อดีของเขาครับ แต่มัน on demand ไม่ได้นั่นเอง ก็คือมันคือ single dose มันไม่เรียกว่าข้อเสียหรอก เวลาเราทำหน้าร้านนะครับ เราก็ต้องมี 2 แบบก็คือ on demand 1เครื่อง และก็ single dose 1ตัว เพราะฉะนั้นซื้อซะ2ตัวเลยก็ได้นะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูความเร็วกันนะครับ นี่นะครับดูข้างๆนี่เลย เปิดเครื่องก่อนเหมือนเดิม พร้อมนั้นได้ยินเสียงปุ๊บหนูกดเลย เอานิ้วไว้ที่นี่หนึ่งสองสามไปเลยครับผม เสียงหมดปุ๊บเลยเอานิ้วไว้นะแป๊บนึงนะ พอ ประมาณ 8 วิ
โอเค 8
ถ้าเทียบกับเมื่อกี้นี้ on demand ของเราเท่าไหร่ 6.7 อะ
ประมาณ
ไอเนี้ยช้ากว่าตัวนี้ <laughs> ถ้าเน้น on demand ทำเร็วๆ ยังไงก็แนะนำ A3 ส่วนถ้าจะซีเรียสกินตัวนี้จะปรับเมล็ดได้เขาเรียกว่าไงรสชาติได้มากกว่าเท่านั้นครับผมอยู่ที่เราเลือกยังไง
ตัวนี้ อืม
ซื้อ 2 ตัวสิคะ
อ่ะ
ซื้อไปเลย 2 ตัวดีสุดมาคราวนี้เรามาดูผงที่มันตกออกมาว่ามันจะออกมา zero retention หรือเปล่า zero retention ก็คือใส่ 20 ควรจะต้องออก 20แต่ถ้าสมมติว่ามันออกมาแค่
อ๋อ
18 หรือ 19.8 อะไรเงี้ยเขาเรียกว่า low retention ครับผม มาดูกัน สอดกันไปเลย เปิดอย่างนี้ครับ แล้วก็ปัดอย่างนี้ครับ เสียเวลาหน่อยเครื่องนี้ แต่ก็จะเอาเนี้ยบก็ต้องอย่างนี้แหละ มันเป็นแม่เหล็กค่ะอ่ะเอากลับบ้านไป
อ๋อมัน การถอดทำความสะอาดง่ายดีนะคะ
ใช่ แล้วเท่าไหร่ปึ๊บ อุ้ย
อ่า
หายไปต้อง 0.4 จริง ๆ แล้วมันก็อยู่ในนี้แหละเพิ่งล้างเครื่องด้วย
อืม
เวลาเราล้างเครื่องมาใหม่ๆ มันจะติดอยู่ในนี้ประมาณเนี่ย 0.4 0.5 ถึง 0.7 ได้ครับ มันจะไปเข้าไปอุดตามรูน็อต เพราะฉะนั้นใช้ไปสักประมาณ 2-3 รอบ มันก็จะเกือบจะ zero retention เลยนั่นแหละ หรือว่า 20 ออก 20 นั่นเองครับผม นั้นเดี๋ยวเติมให้พี่นิดนึง เติมมาเลยค่ะ ตัวเล็ก แค่นั้นแหละเดี๋ยวดูนะ พี่ว่าอีกเม็ดนึงว่ะ
ได้ไหมคะ
อีกเม็ดนึง
เม็ดหนึ่ง ค่ะ
ได้แล้วโอเค3
ได้แล้ว
เม็ด 3 เม็ดก็ประมาณ 0.4 กรัมเอาไป มาดูตอนสกัดเลยกันครับขอให้เวลาใกล้เคียงกันก็คืออยู่ประมาณ 35-36 วิก็ใช้ได้แล้ว
อืม
พอได้มาทำแล้วจะเข้าใจว่ามันสนุก แล้วมันก็ไม่ใช่แค่นี้ด้วย ไอ้ที่แค่เนี้ยที่ทำอยู่เนี่ย คือแค่ตั้งต้นยังไม่ได้แบบแสดงความเป็นตัวเองเลยว่าเราเปลี่ยนให้รสชาติมันกลายเป็นทางไหนที่ทางไหน
อ๋อ
ซับซ้อนขนาดไหนนี่คือความเก่งของบาริสต้าแต่ละคนมันเลยทำให้เป็นเสน่ห์ปลายจังหวะของแต่ละคนไม่เหมือนกันฮะ ถ้าเครื่องมันสามารถเล่นได้แบบอย่างนี้ครับก็คือสามารถเล่นอุณหภูมิได้เล่นการพลีน้ำได้มันก็ปรับรสชาติได้หลากหลายนั่นเองโอ้โห มันจะไม่เหมือนเครื่องรุ่นก่อนๆแล้ว ถ้าทำได้ขนาดนี้รุ่นมียี่ห้อนะบอกเลย มีหลายแสนนะ <laughs> แต่ตัวนี้ 70,000มีทอนแล้วกันเอา ซึมซ้ำไหมครับผมโอ้โห อย่าบอกนะว่าดอกเดียวได้เลย มันจะเทพเกินไปแล้ว เฟืองเดียวกันนะครับขอย้ำนะครับ SSF DLC ครับผม38แล้วตัดนะครับ พอดีกันครับผมชิมได้เลยครับผม อย่าเผื่ออีกดอกหนึ่งก็ได้ดอกนี้เกือบเกือบก็คือ40จบประมาณ38 37อยากจะให้มันหยาบกว่านี้นิดนึงเราทำได้อาชิมครับผมเปรี้ยวกว่าเหรอ
เปรี้ยว
นี่เปรี้ยวกว่าเลยเหรอ
เปรี้ยวก่อนเลย
อันนี้มันจี๊ดจ๊าด
จี๊ดเลย
นี่คือเวลามันเกือบจะ40จบ38แล้วนะ
นี่มะนาวเลย
อันนี้มะนาวเลยเหรอ
เพราะว่าเฟิร์มคนละตัวไหมอ่ะ
เฟืองเดียวกัน
ด้า
นี่คือ SSF DLC เหมือนกันเลยครับ
หรอ
แต่ต่างกันที่ความเร็ว
อ๋อ
1,800 รอบ
ความเร็ว
กับ 2,400 แต่เวลาใกล้เคียงกัน นี่ขนาดเวลาสูงกว่าด้วยนะ40จบ38อ่ะมันก็ต้องหวานเหมือนกับไอตอนช็อตแรกๆที่เราทำเลย
ใช่ใช่
เข้าใจยัง ความเร็วมีผล
ความเร็วมีผลแน่นอน
มันอันนี้มันเปรี้ยวนะแต่มันเปรี้ยวแบบเนี้ย
แล้วก็ตกมาเลยเออ
แล้วก็หวาน
โอ
ใช่แล้วก็หวานไปเลยหวาน้ยาวเลย
มันกระตุกอะ
คืออันนี้นะแต่หวานเหมือนกันข้อดีของมัน
ใช่
อืม
แต่ flavor จัดนั่นเอง
ใช่
ใช่จัดมาก
กระตุกช่วงต้นอะแล้วก็
ไม่ได้บอกอันไหนดีกว่ากันนะแล้วแต่ชอบแต่มันคือเฟืองเดียวกันความเร็วมีผลต่อรสชาติ
อืม
กระตุกจิตกระชากใจ
นี่ เอาว่าเดี๋ยวผมจะทำให้มันหยาบกว่านี้นิดนึงก็แสดงว่าถ้าหยาบกว่านี้นิดนึงมันก็ต้องเปรี้ยวกว่านี้อีกแต่เวลาจะเป็น 35-36 เท่ากันเลย ดูกันครับผมอีกดอกหนึ่งตัวเล็กยังไม่ได้กินเลย เอา Americano ให้ตัวเล็กด้วยก่อนมา เอาทุกคนครับมา
ครับ
กินกันให้ตายไปข้างเลยครับ
คืนนี้ไม่ต้อง
เราชอบกินกาแฟเราชอบกินกาแฟเรามีความสุขกับการกินกาแฟ
รู้สึกว่า
อันนี้อร่อยกว่าผมชอบ
เอออันนี้อร่อย
แต่ว่าช็อตเมื่อกี้ที่คนบอกว่าตัวนี้เปรี้ยวเกินไปแต่พอเป็นโน่เข้ากับโน่กว่า
เออ work
เหมือนชาแบบ
เมื่อกี้นี้มันจบประมาณ40เกือบ38วิ อยากจะให้มัน จบเร็วขึ้นต้องปรับบทให้หยาบหรือละเอียด
หยาบ
ถูกต้อง15คลิกไปเลยครับผมเมื่อกี้ผมใช้15ครึ่งตอนนี้เป็น15ไปเลย
ต้องจับเวลา
เดี๋ยวมาดูกัน ใส่ก่อน หนูก็ต้องจับอย่างนี้ให้มันอ่ะลองเข้าไปครับ มาดู ตัวเล็กทำบ้าง
เอาล่วงเลย
ดูซิเก้เก้กังกังโกโก้นะคนเนี้ย
ใส่ไปเลยใช่ไหมคะ
นี่หนูต้องวางกับพื้นนี่ครับลองดู
อ่ะ
เคาะได้เลย นั่นแหละของพี่เป็นรอยหมดแล้วเนาะชดใช้ด้วยนะ จับขึ้นมาแล้วเคาะถูกต้องนี่ เริ่มเป็นนี่เกิดมาเพื่อสิ่งนี้หรือเปล่าเนี่ย
เอ
โอเค เวลาทำงานทั้งหมดหนูต้องไว้ตรงนี้โอเค
อืมโอเค
ต้องตกมันอย่างนี้เลยต้องตกอย่างนี้
อ๋อโอเคค่ะ
ใช่ จับไว้แล้วหมุนเร็วๆเคาะค่ะ คราวนี้เสียบเข้าไปในนี้เลยค่ะ อย่างมั่นใจ ออกมาเลยโอเค
อืม
จัดไปตัวเล็กทำกาแฟได้แล้วซื้อเครื่องกลับบ้านไปด้วยนะ
อืม
โอ้ยสวยจัดกาแฟดีเพราะอะไรอุปกรณ์ดีไง โอ้โห มันก็เลยทำให้คนทำกาแฟถึงจะไม่ค่อยเป็นแต่มันก็ทำได้นะคะ เริ่มไล่นะ30 31 32 33 34 35 36อุ้ย36จบ30เพราะฉะนั้นตัวนี้เทสได้ครับ
อืม
เราถ้าสมมติมันไม่จบถึง40อ่ะเป็นเพราะว่าเราไปตั้งใหม่ไง
อ๋อ
เพราะว่าเบอร์บดมันไม่เท่ากันแต่เราใช้ auto ของอีกเบอร์หนึ่งงงไหมน้ำมันเลยจบไม่เท่ากัน
รอบด้วยเมื่อกี้1,700
อ๋อนี่เรานี่ไปกินเนี่ยมือลั่นช็อตแรกคือ
อ๋อใช่
1,700 นี่คือ 1,800 แล้วชิมกันครับผมจบเลย
ถ้าร้อนนะ
ช็อตนะ
อ่า
ช็อตดีกว่าเยอะเลยใช่ไหม
ดีกว่าเยอะ
ตกลงเมื่อกี้เนี่ยดอกแรกอ่ะคือรอบ 1,700 ตอนนี้มา 1,800 แล้ว
อืม
แต่ถ้าเทียบกับ A3 มันเป็นยังไงจำได้ไหม A3 ช็อตยังกินหวานกว่าไหม
หวานกว่า
ใช่หวาน
A3 หวานกว่าผมว่าเทียบไปง่ายๆเลยนะเฟืองเดียวกันหวานกว่าเพราะอะไรความเร็ว
อืม
2,000 กว่าไอ้นี่มันแค่ 1,800แต่พอมันลองโน่สิเป็นยังไงลองดูนะ
อืม
อ๋อมาชิมกันครับผม
แต่ถามว่าถ้าทุกคน
แต่มันยังมีมัน aftertaste
อโรมา
อร่อยมากดีกว่า แต่เอาจริงๆมันสูสีว่ะ
เป็นสูสี
ยังไงก็สูสีต่างกันแค่รอบหมุนเฉยๆเพราะฉะนั้นไปดูกันแค่การทำงานดีกว่า
ดีทั้งสองแบบ
A4 ก็ดีเรื่องปรับรอบหมุนรสชาติได้หลากหลายกว่า
อืม
ส่วน On Demand ก็ไปยกให้ A3 จริงๆ A3 มันทำได้ทั้งสองแบบเลย Single Dose ก็ได้ On Demand มันเป็ดกว่า คราวนี้อยู่ที่ความซีเรียสแล้ว
อืม
ซื้อ2ตัวไปเหอะจบๆไป
คือถ้าใครมองหาเอสเปรสโซ่ grinder อยู่ครับแบบเอสเปรสโซ่ ristretto ปรับอยู่แค่เนี้ย
อืม
เออ A3 เถอะขอร้อง น้องว่า
เออน้องว่าโอเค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 
คือถ้าเป็นผมแนะนำว่า A3 เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่กินเหมือนเดิมทุกวัน เราปรับทีเดียวเสร็จแล้วเราแค่คอยเช็คว่าให้มันอยู่ที่เดียวแล้วเราก็ทำได้เรื่อยๆ
เออว่ะเรื่องนี้
A4 เนี่ยมันสำหรับคนที่แบบขี้เล่น เปลี่ยนทุกวันเพลย์บอยเปลี่ยนเมล็ดไปเรื่อยๆ
ซีเรียสแดก เรียกว่าซีเรียสแดกเลยว่ะ
ซีเรียสแดกเพลย์บอยกับเมล็ดกาแฟแล้วกันเปลี่ยนไปเรื่อยๆลูกเล่นเยอะไปเรื่อยๆหาความสนุกหาความแปลกใหม่
ลูกเล่นเยอะ ประมาณนี้
อะไรประมาณนั้น
แต่ว่าอยู่ที่ร้านก็ใช้เป็น specialty เฉพาะก็ได้นะถ้าแบบ slow bar มีเวลาทำอ่ะแต่ถ้าเร่งทำตัว
ใช่
A3 ผมว่าตอบโจทย์กว่า
ตอบโจทย์กว่า นี่ตอบโจทย์กว่า
on demand ได้ซีเรียสทำก็ได้ แล้วก็อยู่ที่งบด้วยราคาต่างกันราคาต่างกันนะ
อยู่ที่งบด้วย ราคาลองปรึกษาครูเก้ดูว่ายังไงและครูเจมส์
ใช่มีโปรโมชั่น อยู่นะครับผมจัดไปอันนี้ตัดสินแล้ว
ครับผม
กาแฟนมครับจบ 5 โมงเย็นต้องกินกาแฟนมครับผม